วันนี้วินอยู่ที่สวนสนุกนะครับ โอ้โหใหญ่มากเลย
อันนั้นตัวอะไรอ่ะ
ไหนดึงออกมาเล่นดิวิน
หมา
วินดึงออกมาเล่น ดึงออกมาเล่นตรงนี้เร็ว
หมาสีเขียวหยิบออกมาเล่นตรงนี้ลูก
โอเค
โอเค good boy
Good boy
โอเคเชิญเลย
โอเค
โอเค go one two three four ว้าว อ่าบ๊ายบายกล้องด้วย ยิ้มหล่อให้กล้องด้วย
ยิ้มยิ้มก่อนยิ้มยิ้มรอหน่อยเร็วโอ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
พี่
อืม
โอเคไหมตรงเนี้ย
เย็นไหมวิน เย็นไหม
เย็นนะ เย็นได้ไปเล่นเลย
ไปเล่นกับพี่ไหมไปเล่นกับพี่ไหม
ได้แบ่งกันเก่งมากลูกต้องแบ่งกันเนาะ
ใช
จะเล่นใช่ไหมโอเคก็ได้ใช่แบ่งกัน
่ ป่ะ
โอ้พี่เก่งไหมไหนวินไปลองทำเหมือนพี่สิ
หันหน้าลงมานะวิน
อ่า
วินป่ะ
เล่นกับนักเรียนไหมล่ะ ไปไหน
อืม
นักเรียนไปสไลด์ก่อนนะ
วินนักเรียนไปสไลด์แล้วนะวิน
ง่วงเหรอ
เล่นด้วยครับโอ้เห็นไหมเห็นเห็นพี่เขาไหมน่ะพี่เขาเท่ไหมน่ะ วินจัดการเลยไหมเล่นเล่นเลยไหมเล่นแบบพี่เขาไหม ทำได้ไหมเห็นไหมพี่เขาเห็นไหมน่ะวิน เท่ไหมน่ะพี่เขาอ่ะ ว้าวเด็กชายมาวิน อืม น้องเล่นด้วยนะครับพี่พี่ สไลเดอร์ไหมวินสไลเดอร์ไหม อืม
มาวินเล่นเลยมา จะทำอะไรสร้างเหรอ นี่ไงตรงนี้ก็มี มาเดี๋ยวเดินซ่อมให้ ให้เดินซ่อมก่อนนะ เดี๋ยวนะนักกิ้งมาถ่ายตรงนี้นะ
อืม
ตรงมันจะพัง ไปด้านโน้นนะเดี๋ยวเราจะรับวันทูทีแล้ววินค่อยพังโอเค
โอเควิน
รอก่อนนะรอก่อนนะ เอาวินไหม ไปข้างในข้างในข้างในหากิ้ง แล้วก็ไปนะ โอเคไอ้กิ้งเอาได้ไหนนี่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 
มาเข้ามา
ไอ้วินไปข้างในข้างใน
วินข้างในนะวิน
นี่ในบ้านในบ้าน โอเค
โอเคพร้อมนะวิน
one two three โอ้
โยเจอวินแล้ววินไปหายหายไปไหนมา
โอเค
วินหายไปไหนมาครับ
โอเคกูดบอยพอแล้ว
โอเค ประกอบไหมประกอบไหมประกอบคืนไหม วินประกอบคืนหน่อยเร็ว วินมุดมาเร็ว วินมาหาเร็วมาหานะเร็ว ลงไงลงยังไงลงไงดีโอเค เอาไม่ลงเหรอ มาไหมมาไหมมาหานักกิ้งไหมมาหานักกิ้งไหมมาเร็วมาเร็ว ไปเล่นสไลเดอร์ไหมสไลเดอร์หน่อยไหม นี่ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ <laughs> ทางนี้ทางนี้วินวินทางนี้ทางนี้ ขึ้นทางนี้ก็ได้ขึ้นทางนี้ก็ได้ เหนื่อยแล้วเหรอ
งั้นไปจำไหมล่ะ
จำไหมจำไหมไปจำมาโอเค วินจำให้ดูหน่อยวินจำให้ดูหน่อย ตรงนี้ตรงกลางตรงกลางตรงกลางนี่วินตรงกลางนี่ เห็นไหมจำแบบพี่เขาน่ะ เห็นไหมพี่เขาโยนห่วงอ่ะวินเร็วๆ โยนห่วงพี่เขาไหม
นี่ไงไปนอน
นี่ไงวินเอาหน่อยนะโอเค เห็นไหมโยนแบบพี่เขาน่ะ เออ ไหนโยนลงห่วงดิวิน โอ้โหเกือบลงแล้ววินเอาใหม่ดิ เห็นไหมเล่นแบบพี่เขาอ่ะ วินอันนี้วินวินเออ โอเค โอเคอ่ะเล่นเลยนี่ สามอันแบ่งกันโอเค เออวินเอาลงไหมน่ะวินทำลงไหมน่ะ <laughs> เห็นไหมพี่เขาเต้นน่ะเห็นไหมวินเต้นแบบพี่เขาหน่อย โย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  เห็นไหมเต้นเหมือนกันเลยเห็นไหมโยโย เห็นไหม <laughs> โอ้ยพี่เก่งจังเลยพี่เก่งจังเลย <laughs>
จะเล่นบอล
ไม่ใช่ บอลของทุกคนนะวิน ไปเล่นได้นะ
ไปเลยไปเลย ให้แบ่งกันเก่งมาก
อืมแบ่งกันนะโอเค
โอเคมาวินทำไปก่อนนะพี่เขา
<laughs> โอเคโอเค เดี๋ยวรอก่อนนะครับพี่โอเค
ไปวิน
วินเราลงไปเลยเลย
วินมาคนเดียวทำไมเร็ว วิน
<laughs>
ทางนี้ไงวินเดี๋ยวมาทางนี้อีกนิดนึงโอเควินก็ลงได้แล้ว
โอเค เออเก่งมากสวัสดีครับพี่ก่อนสวัสดีครับ
พี่เอาแบ่งกัน
พี่ อ่าพี่ไปไหน อืม อ่า เย่วินหาอะไรหาสมบัติเหรอ วินหาสมบัติเปล่า โอ้ <laughs> อืม อืม วินโยนขึ้นไปดิวิน
หนึ่งสองโอ้โห เอาแข็งแรงไง พี่แข็งแรงไหมโอเค ว้าวโอ้ อ่า อ้อเดี๋ยวตาย พี่เกียจไหมนี่เราอ่ะ พี่เกียจ
อืม น้องอ้วนไงไม่ใช่ละ <laughs> วินน่าจะเริ่มง่วงแล้วนะครับผม <laughs>
กี่นาทีแล้วสามนาทียัง
ไม่รู้อ่ะ
ง่วงเหรอ ง่วงไหม โอ้ โอ้ย มันวางดีๆอ่ะ พี่พี่ทำเห็นไหมพี่ก็ทำได้
เห็นไหมพี่ทำได้ด้วยวินทำได้ไหม ไม่ใช่วิน โยนเบาๆวิน <laughs> โอ้ เล่นสไลเดอร์กับพี่ไหมวิน วินไปเล่นสไลเดอร์กับพี่เขาไป สไลด์กับพี่เขาไหม อืม สามโอ้ เออ เออบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
โอ้ โอ้ โอเคยัง No
แล้วเดือนไหวปะเนี่ย
ไม่ไหว ไม่เล่นแตงโมได้ไหม ไม่เล่นแตง โอเค
ไหวไหมวินไหวไหม
ไม่ไหว นายกิ้งจับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บอย เดี๋ยวนั่งนี่ไหม เดี๋ยวนั่งไม่ได้แล้วเดินตัวใหญ่ กิ้งนั่งไม่ได้กิ้งตัวใหญ่อันนี้ มันของเบบีไง
เฮ้ยเราขับขับเร็ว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 เร็ว
บายบายหน่อย คนขับไปให้จับด้วย